มีโอกาสที่จะได้สนิทสนมกับลูกสาวมากขึ้น ผมก็คิดว่าเป็น best job in the world นะ father เรื่องของเทคโนโลยีเกี่ยวกับมือถือเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของการสื่อสารที่สามารถทำให้ชีวิตการทำงานกับชีวิตส่วนตัวเนี่ยมันไร้รอยต่อมากขึ้นตอนนี้ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนของประเทศเนี่ยก็สามารถที่จะหาข้อมูลเพิ่มเติม ซื้อของได้โดยที่ไม่ต้องรอให้มีห้างไปเปิด พูดคุยกับหมอได้ โดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องมีโรงพยาบาล สามารถที่จะฝากเงินถอนเงินโดยที่ไม่ต้องรอให้ธนาคารไปเปิดสาขาในที่ที่ทุรกันดารเป็นต้น เพราะฉะนั้นผมว่ามันเป็นเทคโนโลยีที่เปลี่ยนโลกเลยทีเดียว เรื่องของ Big Data เรื่องของข้อมูลเนี่ย 90% ของข้อมูลในโลกเนี่ยถูกเก็บภายในแค่ 2-3 ปีที่ผ่านมาเท่านั้นเอง ตัวเก็บข้อมูลเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นมือถือเท่านั้น มันก็ขึ้นอยู่กับผู้นำองค์กร หรือว่าผู้นำสังคม หรือว่าผู้นำประเทศที่จะเอาข้อมูลเนี่ยไปใช้ประโยชน์ให้มันเกิดผลประโยชน์สูงสุดกับคนโดยรวม ถ้าเป็นเรื่องของตอนในเด็กเนี่ยต้องถูกวัดด้วยตัวเลขทั้งหมด ต้องได้ที่หนึ่งต้องได้รางวัลต้องมีอะไรทั้งนั้น แต่ว่าพอ10 กว่าปีที่แล้วที่คุณพ่อเสียชีวิตไป10 ปีผ่านมาลูกสาวอายุจะ2 ขวบแล้วก็ได้เห็นว่า ชีวิตที่มันมีความสุขมันคืออะไร มันคือชีวิตที่มีความสุขด้วยข้างในของเราว่าเราได้ทำเต็มที่แล้วก็ relationship ที่เรามีกับคนเหล่านั้นต่างหาก ผมคิดว่าเดี๋ยวนี้เปลี่ยนไปเยอะนะฮะการทำงานเมื่อเทียบกับสัก 20 ปีที่แล้วที่ต้องใส่สูทผูกไทตลอดเวลาหรือว่าต้องเรียบร้อยตลอดเวลาเดี๋ยวนี้เสื้อยืดกางเกงยีนรองเท้าผ้าใบก็เป็นไม่ได้เพราะว่าการทำงานมันเปลี่ยนไปเราก็ต้องเป็นคนที่คล่องตัวมากขึ้น versatile มากขึ้นเส้นแบ่งแยกระหว่างการทำงานกับชีวิตส่วนตัวมันก็แทบจะไม่เหลือแล้ว เป็นคุณพ่อเต็มตัวมากขึ้นมีโอกาสที่จะได้สนิทสนมกับลูกสาวมากขึ้นผมก็คิดว่าเป็น best job in the world นะ father ตั้งใจว่าจะให้เขาใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติ outdoor มากขึ้นเราต้องใช้ทั้งศิลปะและก็เทคโนโลยีในการพัฒนา ศักยภาพคนในแต่ละคนเป็นหน้าที่ของคุณพ่อคุณแม่ทุกคนที่จะช่วยกันพัฒนา